แล้วไอ้คนนั้นมันทำงานอยู่อังกฤษมันลองมาเปิดหมอ ว่าเองเขาบอกว่าผัวเขาไว้ไม่ อยู่ทำงานเป็นผู้จัดการร้านอาหาร แต่บ้านก็อยู่เทพาแล้ว กลับมาคลอดบ้าน คือดูว่าขนาด เขามีตังค์เขายังไม่ไปกับชนเลย
มันแล้วแต่คนไงว่าอยากให้ลูกปลอดฉุกเฉินยังไง
เออหมอที่นี่มันเก่ง
คือบางทีคนเรามันไฮโซเกินไง
อืม
เออะไรก็จะผ่า
ไม่หลุปันเลยอ่ะ
เออ
นั่นแล้วก็บอกให้วันแน่
คือมัน ถามว่าพี่ถึงบอกว่าถามว่าผ่าเนี่ยผ่าได้แต่ว่าอยากให้เขาธรรมชาติที่สุดไง
เนี่ยธรรมชาติที่สุดนี่
เนี่ยมันไม่ไหว ถ้ามันไม่ไหวจริงๆที่ว่าอย่าง4 โลกว่าอย่างนั้นมันก็ต้องผ่าขนาดคนอ้วนขนาดนี้ก็ต้องผ่านะ4 โลแล้ว
อืมอืม
4 โลแล้วผ่านะ
ผ่าออกไม่ได้
เออ ถ้าถึงจำเป็นต้องผ่าก็ต้องผ่า
เน่งมากเลย